ช่วงแอบแทงข้างหลัง สนับสนุนโดย ชุดเครื่องนอนโตโต้
คุณฟอยเนี่ยเป็นครูของคุณเลยเป็นครูเป็นคนคิดมุกให้ซาร่า
เป็นครูของทุกคน
จริงเหรอของแพทด้วยเหรอ
ไปกองอ่ะ
ยังไงน้อง
เขาว่ารับได้ทุกคนแล้วเขาเข้าบทแล้วเขาก็เหมือนส่งอ่ะเขาเป็นคนส่งที่ดี
ส่งมุกเหรอ
เพื่อให้พวกเราได้ซีนนะ
อย่างเช่น
ไม่คือผมเป็นคนตลกแต่ไม่ตลอดแต่เป็นคนหน้าก่อนนี้มันไม่ตลก
นี่ไง ฟอยแกไปคิดมุกพวกนี้มาจากไหนวะ
มันก็มีอยู่ในสต็อกของผมอยู่
เขาจด
ไว้
เขาจด
หัวแกเก็บไว้หมดเลย
แสนดีชนะขาดแสนบาทชนะใจ ทอดปลาเปลืองน้ำมันทอดทิ้งการเปลืองน้ำตา
รักชาติให้ยืนตรงแต่ถ้าอยากได้รักมั่นคงให้ยืนข้างพี่
ก็มี
อะไร
มีฟังนะมาเลยนะ
ดึงเลย
ทำข้อสอบต้องใช้ 2B แต่ถ้าอยากเจอคนดีต้องใช้2เรา
เสาร์อาทิตย์ไม่แค่2วันแต่กันและกันไม่แค่2เรา
ค้อนมีไว้ทุบรักนะจุ๊บจุ๊บมีไว้บอกเธอ
มีสามชั้นแต่เรามีกันจะมีชั้นตลอดไป โอ้ยพอแล้ว หมดหัวแล้วเนี่ย
เก่งไอ้ฟอยแกเป็นคนอัจฉริยะมากนะ
มันเก่งมาก
ชอบไปดูมุกตลก
ไม่ใช่แกเป็นคนอัจฉริยะมากนะ
ว่างๆทำอะไรอ่ะ
ว่างๆก็ลงแคปชั่นไปเรื่อยครับพี่
มีอยู่วันหนึ่งมันเคยลงแคปชั่นอย่างเงี้ย มุกอย่างเงี้ย6 บรรทัด
เฮ้ยจริงเหรอ
ที่เป็นคำคล้องจองกันหมดเลย
ประมาณนั้นประมาณนั้นบางอันก็เป็นกรบางอันก็เป็นแคปชั่นบางอันก็เป็นแบบจีบสาวมันก็เป็นแบบคำคมอะไรเงี้ยแล้วแต่
ครับผม
ขอบคุณฟอยแล้วกันเนาะ
วันนี้ต้องขอบคุณ
พอแล้วไปฟอย
มาตั้งแต่บ่ายสาม
ขอบคุณมากเลยฟอย
ไปฟอยขอบคุณมาก
อันนี้จบจริงเหรอฟอยจบแล้วเหรอ
ฟอยจบแล้วฟอยจบแล้ว
สาดไป7-8 ตับนี่ไม่พออีกเหรอนี่ขู่แม่คุ้มมากนี่คือ ช่วงไฮไลท์นะตะกี้ตัดเป็นไฮไลท์เลยนะ
นี่
ฟอยมาตัดกูทิ้งได้เลยเอาฟอยไว้เลย
นี่ไม่มีหุ่นดีเธอขย้ำมีเด็กแก้มจ้ำมากไม่เธอขยี้
คนลุกไหม
ของเขาเยอะของเขาเยอะ
ของไอ้ฟอยเยอะมากไหม
เยอะเยอะ
ไอ้ฟอย
ให้พี่โอ๋หนึ่งตับบิงซูเขาเรียกหวานเย็นแต่ที่อยากให้เธอเป็นคือหวานใจ
ไม่เอาแบบนี้
ไอ้ฟอยทำโชว์ได้นะเนี่ย
ขอบคุณฟอยอีกเที่ยวหนึ่งอ่ะขอบคุณครับ
ซาร่าช่วงนี้ว่างเมื่อไหร่ก็ต้องไปดำน้ำตลอดทำไมติดใจอะไรกับการดำน้ำ
ก็เพื่อนๆชวนค่ะ
ตาม IG เขาว่าทุกทริปเลยทุกวีคเลยดีกว่า
ไปบ่อยมาก
แล้วไปอยู่กลางแดดกลางทะเลกลางอะไรแบบนั้นไม่กลัวผิวเสียบ้างเหรอ
นี่แหละค่ะนี่คือเป็นประเด็นที่หลายคนแบบบอกหนูและเตือนเสมอว่าทำงานในวงการต้องดูแลตัวเองด้วยนะแต่หนูมีตัวช่วยดีค่ะ
อะไร
ขออนุญาตนะคะ
นี่ถึงขั้นต้องพกไว้เลยเหรอ
จำเป็นมากๆกันแดดใครบอกว่าไม่สำคัญมีกันแดดหลายตัวมากที่เคยลองใช้มันก็จะแบบหลุดอยู่ไม่นานเพราะเราเล่นกิจกรรมทางน้ำลงน้ำแป๊บเดียวก็ไหลเยิ้ม
อ๋อนี่กันน้ำ
อันนี้กันน้ำด้วยไม่เหนอะไม่หนัก
ประเด็นสำคัญทาแล้ววอกหรือเปล่า
ไม่วอกค่ะ
ขอชมนิดนึง
คือถ้าจะเอาอย่างนี้พี่หนุ่มเรื่องความลอยเนี่ยคือแพทต้องบอกก่อนว่าเซียโลเขาเป็น tone up มันคือการปรับระดับสีผิวของเราให้มันสว่างขึ้นหนึ่งระดับแต่มันไม่ได้หมายความว่าลอยนะคะ เพราะเวลาถ้าทาอยากให้แนะนำให้ทาลงมาถึงคอด้วยเหมาะกับทุกสภาพผิวเวลาอยู่กับผิวใครเขาจะปรับให้ผิวของคนนั้นน่ะสว่างขึ้นมานิดนึง
นี่แสดงว่าคุณสองคนต้องมีใครคนใดคนหนึ่งแนะนำให้ใครใช้ใช่ไหม
แพท
เลย
คุณแนะนำให้เขาใช้
คือหนูว่าดูหน้าแพทแล้วแพทเป็นคนหน้าดีตลอดตั้งแต่ทำงานด้วยกันผิวเขาดีหน้าเขาดีแล้วหนูก็เลยแบบชอบถามแพทก็จะชอบแนะนำเฮ้ยเนี่ยใช้ตัวนี้ใช้ตัวนี้
ตั้งแต่ทำงานด้วยกัน
ข้างนี้ทาข้างนี้ไม่ทา
เห็นป่าวว่ามันจะสว่างแต่มัน
สว่าง
แล้วทำไมคุณถึงมาใช้
คือแพทตอนเนี้ยคือมีลูกอะแล้วลูกแพทค่อนข้าง adventure คล้ายๆกับล่าแล้วแพทตอนแรกแพทเป็นคนที่ ไม่ทำกิจกรรมกลางแดด พูดตรงๆว่าไม่อยากให้ผิวตัวเองเข้มแต่พอมีลูกแล้วเขาชอบ adventure แพทหนีแดดไม่ได้เลยอะพูดตรงๆทีนี้เราก็ต้องดูแลตัวเองก็ต้องป้องกันการเลือกกันแดดแพทอยากให้เลือกอย่างนี้นะวิธีการง่ายๆว่าคุณออกแดดแล้วเนี่ยผิวของคุณกลับมาคล้ำไหม คือกันแดดของเซียโร่เนี่ยมันเป็นกันแดดที่กันแดดได้จริงกันแดดได้จริงคือ1คุณเวลาออกแดดผิวจะไม่แสบไม่แดงไม่ burn
จริงเพราะว่าเวลาทากันแดดบางครั้งเราออกแดดจัดจริงๆหนูคือบางครั้งอะเมื่อก่อนหน้านี่ไม่ลอกเลยแต่ตัวเนี้ยไม่แสบผิวไม่รู้สึกไหม้แล้วมันหน้าไม่ลอกอะค่ะถ้าหนูไปครึ่งเดือนนะหนูควรจะลอกนะแต่ตอนนี้ก็คือแต่งหน้าได้ปกติทำงานได้เหมือนเดิม
ผู้ชายหลายๆคนอะอยากใช้แต่ยังไม่เจอตัวที่ใช่เพราะบางคนไปเจอที่ทาแล้วลอยไปเลยอ้ายมึงใช้กันแดด
มันเป็นรอยเป็นคราบมันเห็นนะ
น้ำเวลาเขาเหงื่อไหล
เป็นคราบ
เขาก็จะไม่ใช้ซึ่งตัวเนี้ย ตอบโจทย์ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายแสงแดดอ่ะเราจะไม่รู้สึกว่าพอมันร้อนเราจะหลบแดด ถูกไหมคะแล้วคนก็จะงงว่าฉันคล้ำขึ้นจากอะไรวะแดดฉันก็ไม่เจอแต่เวลาเนี่ยนั่งสไลด์อยู่เนี่ยกดไลค์ผู้ชายโดยที่ไม่รู้ตัวแต่ไอ้แสงเนี่ยมันเข้ากับ กระทบกับหน้าเราตลอดมีผลเขาช่วยดูดซับแสงสีฟ้าอะไรอย่างนี้ด้วยคุณจะบำรุงดีแค่ไหนนะแต่กลางคืนมาร์กหน้าโบกอะไรก็แล้วแต่แต่ตอนเช้าคุณไม่ป้องกันแพทบอกเลยว่าไม่รอด
ถ้าคนสนใจทำยังไงเนี่ย
ง่ายมากๆเลยนะคะแค่ add ไลน์นะคะ @cielo Cielo นะคะหรือสแกน QR code นะคะหรือว่าจะติดต่อเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ด้านหน้านี้ก็ได้แนะนำเลยนะคะเพราะว่ากันแดดได้จริงค่ะไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็ใช้ได้ดีกับทุกสีผิวเลยค่ะ
โอ้อาหารอร่อยมากๆเชิญชวนให้คนมาร้านหน่อยสิลูก
ก็มากันได้นะคะที่ปฏิพัฒน์ค่ะร้าน The Green Hub ค่ะอยากให้รีบๆมาเพราะว่าไม่รู้จะเปิดอีกเมื่อไหร่
ก็คือทั้งหมดทั้งร้านเนี่ยเป็นครอบครัวหนูหมดเลย
ใช่ค่ะ
เป็นรายได้ของครอบครัวหนูหนูเปิดเพื่อครอบครัวเลย
ใช่ ค่ะ
และที่สำคัญวันนี้ขอบคุณซาร่าด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครั้งหน้ามาเดี๋ยวขอมาตอนที่คอนโดเสร็จแล้วนะ
ได้เลยค่ะแล้วไปดูที่เชียงใหม่ด้วย
โอเค อาหารอร่อยจริงกลับมาพบกับตีท้ายครัวได้ใหม่บ่าย 2:15 ฮะทางช่อง 3 กดเลข 33 วันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
ท้องอืดเคี้ยว AirX AirX ยาเม็ดแก้ท้องอืดท้องเฟ้อไซเมทิโคนอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทปกดเลยครับ